สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่านะครับผมวันนี้แซมพามาดู REVO Smart Cab ตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะครับผม ปี 19 ปี 2019 นะครับ ตัวเตี้ยแคลิบอยทรงทึบนะครับผม สำหรับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 190,000 กิโลเมตรนะ เลขไมล์แก่นิดนึงนะ อาจจะแก่หน่อยนะ แต่ว่าเช็คระยะ ตามรอบเลยนะครับผม นี่นะ คันนี้แซมจะบอกว่าลูกค้าซื้อไปยังวิ่งได้อีก 3,000 กิโลเมตรนะครับ ค่อยเข้าศูนย์เช็คระยะนะ รถสวยๆเลยหน้าเดิมๆท้ายเดิม แต่จะมีร่องรอยตามการใช้งานไม่ต้องห่วงครับ ปรับสภาพเก็บงานให้ รับรองว่าปิ๊งแน่นอนนะดูด้านหน้าก่อนเลยเนี่ยต้องมีเก็บละกันชนหน้า ซึ่งตรงนี้ที่มันเป็นร่องรอยตามการใช้งานนี่ก็คือ ไม่ได้เข้าในส่วนของโครงสร้างนะครับ ยังเป็นในส่วนของแค่กันชนนะ ให้ดู นะคานเดิมอยู่เห็นไหมคานเดิมๆ เนี่ยคานเดิม ตัวถังเดิมไม่เงา สติกเกอร์ เพจสวย นะดู เนี่ยสวย เนี่ยตาไก่เนี่ยเห็นไหมสวยงาม หัวน็อตสวยนะเห็นไหม ซอกเซิร์กสวยนะครับผม เนี่ยดู mark เมิร์กเนี่ย mark สวยงามนะ เนี่ยตำแหน่งมันครบเลยเนี่ยสติกเกอร์เนี่ยครบเลยเนี่ยไม่มีรอยไขเลย เนี่ยเห็นไหมชัดเจนมากเนี่ย นะครับสวยงาม หัวน็อตดำสนิทนะ ตรงนี้มันตัว R นะเนี่ยนะเลอะเลยมือเลอะนิดนึง ตัว L นะเนี่ยคานไม่เงาเลย เนี่ยสวยมากนะครับ สวยๆเลย หัวน็อตไม่หนิมนะครับผมช่วงล่างไม่หนิม 7 เดือน 6 ปี 19 นะครับผม ปั๊มลม ABS ครบ หัวน็อตไม่ล้ม ปั๊มโตโยต้าชัดเจนมากนะครับ แก้มสวย หน้าสวยดู หัวน็อต หม้อน้ำกับคานหน้าเห็นไหม ไม่ได้ไขเลย อีกฝั่งหนึ่งเหมือนกัน สวยๆนะ ฝาล่ะฝาเดิมไหมเนี่ย มาร์คเมิร์กสวยงาม ฝาเดิมนะครับผม ปิดก่อน เนี่ยสวยงามนะ กันชนหน้าต้องเก็บงานแล้วล่ะนะครับผม ล้อกระทะนะล้อกระทะนะ ปี 23 นะปี 23 นะเหมือนเดิมครับสติกเกอร์เก็บให้นะ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้าด้วยนะ ไม่ขี้เหร่นะ เนี่ยพับไฟฟ้ามาเขาให้ นี่นะปรับไฟฟ้า central lock อัตโนมัติฝั่งคนขับนะกุญแจรีโมทคันนี้1ดอกนะครับแจ้งก่อนรีโมท1ดอกนะ แล้วที่แซมบอกเลขไมล์ 190,000 วิ่งได้อีก 3,000 กิโลเมตรเนี่ยเช็คระยะครั้งต่อไป 193,775 กิโลเมตรนะเดือน 6เนี่ยกลางปี นะครับวิ่งได้อีก 3,000 โลนะครับผม เกียร์ออโต้นะครับ Eco Mode Power Mode นะอยากประหยัดก็ Eco อยากแรงก็ Power Mode จัดไป เชื่อมต่อบลูทูธได้ USB ได้นะ แอร์เป็นแบบ manual นะ มา Space Cab เอ้ย Smart Cab โทษทีครับ Smart Cab นะ ดูสติกเกอร์เห็นไหมสวยงามเนี่ยยาแนวตรงเลย ตรงนะ ตรงนะ mark สวยนี่นะ mark สวย โอ้ย แน่นเนี่ยสวยงามนะบอกเลยว่าสวย แก้มก็สวย อ่ะลองดูคัสซีข้างล่างหน่อย เนี่ย ไม่มีสนิมนะครับผม สวยงามนะ เนี่ยชัดเจนมากนี่นะ ชัดนะชัดนะชัดเจนนะครับผม ดูคัสซีเห็นไหม เลขตัวถังชัดเจนมากไม่หนิมเลย นะครับ นี่ สวยงามนะ อึ๊บ ดูข้างในเป็นสักหลาดนะครับสักหลาดสีดำ เนาะสักหลาดดำนะแบบนี้นะ เนี่ยสวยไหมดูเนี่ยสวยงามนะ 4R ตะเข็บตรงเนี้ยไม้ตายเลยนะครับถ้าโดนมาเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางปั้นได้แบบนี้แน่นอนนะครับผมอันนี้คือจากโรงงานต้องแบบนี้นะ 4L นะครับสวย คัสซีมันดำมากเลย สวยงามนะเพลาแหนบสวย นะครับ นี่ แจมแจม เนี่ย mark สวยเห็นไหม mark สวย mark สวยงามมาก Space Cab Space Cab เบาะนั่งยังสวยอยู่เลยนะไม่ยุบ นะครับ อย่าแนวไล่มาเนี่ยเล็บจิกไปก็ได้ เนี่ยรอยเล็บเห็นไหมมันจะ นุ่มๆที่เล็บที่นิ้วเนี่ยเดิมๆนะสติกเกอร์ต้องอยู่นะครับต้องอยู่เราต้องไม่มีสีพ่นเข้ามานะ ดึงต่อ สวยงาม จึ้งเลยจึ้งเลย สวยเห็นไหม สวยงามนะครับ นี่อ่ะ นั่นเนี่ยมารถไฟฟ้าได้นะรถไฟฟ้าสี่แยกบางนาลงเลยนะครับนี่สวย แก้มสวยงามถุงลม คู่หน้านะครับ สำเนาเล่ม ปี19นะปี19นะจดลงเล่มแล้วมีหลังคาปิด นะครับผมสีขาว คันนี้แคปิตอลเหมือนเดิม ภาษี 1,350 บาท นะ สวยงามนะครับเลขไมล์ 190,000 รถ6ปีก็ตกปีละประมาณ 32,000 กิโลเมตรนะไม่มากไม่น้อยนะเดี๋ยวเก็บงานให้รับรองว่าหล่อ รับรองเลยนะเหลือไม่เยอะแล้วนะครับแซมคัดมาคันนี้สวย เลขไมล์ไม่มากไม่น้อยจนเกินไปที่เหลือเนี่ยไมล์ 200,000 ขึ้นหมดนะ คันนี้ถือว่าสวยเดิมสนิทนะ ราคาน่าสนใจนะครับราคา 339,000 บาท339ใบเทา รถจอดอยู่ที่โกดังบางนานะครับผม เนี่ยมันก็มีเห็นไหมมันมีอยู่ ประมาณอีก 3-4 คันติดไปแล้ว2คันนะ ติดจองไปแล้ว2คันแล้วก็จะเหลือไมล์ 200,000 202,000 201,000 ขายเท่ากันแหละแต่แซมแนะนำคันนี้นะ รู้เพิ่มเติมโทรมา สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทรมา 086 354 3692 นะครับผม 086 354 3692 นะครับผม ซื้อสดไม่มีบวก VAT นะครับเสียค่าโอน 2,700 บาทนะครับซื้อไฟแนนซ์ นะครับมีค่าในส่วนของ VAT 7% นะครับถ้าซื้อไฟแนนซ์แล้วก็ดอกเบี้ยนะครับผม โอเคครับผมฝากคันนี้ไว้ด้วยนะทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับผม